มีน้องคนหนึ่งทักมายังแฟนเพจของผมว่าเขาโดนรถชนได้รับบาดเจ็บนะครับไปเรียกร้องค่าทำขวัญกับบริษัทประกัน แต่บริษัทประกันไม่ยอมจ่ายอย่างนี้มันได้ด้วยเหรอครับพี่ทนาย ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง และก็ผมจะมาอัปเดตนะครับว่าเราโดนรถชนได้รับบาดเจ็บนี่เราสามารถเรียกร้องค่าอะไรได้บ้างนะครับ ฟังจบนะครับรับรองว่าพวกท่านสามารถเรียกร้องได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็จะขอเกี่ยวข้องกับเรื่องการละเมิดรถชนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่สอบถามกันมาเยอะมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ในส่วนของแฟนเพจของผมนะครับ ว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุรถชนเนี่ยเรียกร้องค่าอะไรได้บ้างนะครับ พี่แล้วก็ทำไมเรียกร้องค่าทำขวัญเนี่ยบริษัทประกันไม่ยอมจ่ายเลยบ่ายเบี่ยงตลอดเลย ในส่วนของเรื่องค่าทำขวัญเนี่ยผมจะเก็บไว้หลังสุดนะครับ มาฟังในส่วนของค่าเสียหายในกรณีที่ว่าเราได้รับบาดเจ็บนะครับ เราเรียกร้องอะไรจากบริษัทประกันหรือว่าคู่กรณีได้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับในส่วนของค่ารักษาพยาบาล ค่าทำแผล ค่าทำกายภาพอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ หรือโรงพยาบาลเอกชนนะครับ เราสามารถเรียกร้องได้หมดนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลรัฐอย่างเดียวนะครับ เราสามารถเลือกเข้าโรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้านนอนห้องพิเศษคืนละ ห้าพัน บาทยังได้เลยนะครับผม และก็ในส่วนของค่ากายภาพอะไรต่างๆ ค่าทำแผลนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าอนามัยข้างบ้าน เราสามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้นะครับ แต่นะครับ แต่ทางนี้นะครับ บางอย่างเราต้องสำรองจ่ายออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เราต้องเก็บใบเสร็จเอาไว้นะครับ แล้วก็เรานำไปเบิกจากประกันคู่กรณีในวันเรียกร้องนะครับ ในส่วนของค่ากายภาพเช่นเดียวกันนะครับ ผมอยู่สุราษฎร์นะครับ ผมไม่อยากกายภาพที่นี่อ่ะผมลอง search Google ดู เขาบอกว่าที่เชียงใหม่นะครับ รักษาโคตรดีเลยกายภาพโคตรดีเลย ผมก็สามารถเดินทางไปเชียงใหม่ แล้วก็เบิกค่ากายภาพที่นั่นนะครับ ต่อให้เขาคิดวันละ หนึ่งหมื่น นะครับ วันละ ห้าพัน อย่างเนี้ย ผมก็สามารถเรียกร้องจากประกันคู่กรณีได้ทั้งหมดเลยในส่วนต่อมานะครับก็คือค่าอย่างอื่นนั้นเกี่ยวเนื่องกับการรักษานะครับ เช่นว่าค่าเดินทางไปหาหมอ ค่าจ้างคนเฝ้าไข้ ค่าเดินทางไปหาหมอเหมือนที่ผมเปรยๆเมื่อกี้ว่า ถ้าสมมุติว่าผมเดินทางไปหาหมอกายภาพที่เชียงใหม่นะครับ ผมสามารถเบิกค่าเครื่องบิน ค่ารถอะไรต่างๆ ค่าเช่ารถที่ผมไปอยู่ที่โน่นนะครับ ผมสามารถมาเรียกร้องกับคู่กรณีเอาได้ทั้งหมดเลยนะครับ ค่าจ้างคนเฝ้าไข้นะครับ สมมติว่าช่วงแรกนะครับ เราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จำเป็นต้องจ้างพยาบาลผู้ช่วยอะไรต่างๆเนี่ย แบบนี้เราก็สามารถเรียกร้องจากคู่กรณีได้นะครับ อย่าลืมเก็บใบเสร็จเอาไว้ทั้งหมดนะครับ ย้ำว่าเป็นตัวจริงนะครับ ทีนี้ในส่วนของค่าต่อมาก็คือค่าขาดรายได้ในระหว่างที่ว่าเรารักษาตัวเจ็บตัวอะไรต่างๆนะครับ สมมุติว่าเรานะครับมีรายได้เดือนละ สามหมื่น จากการขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับเรานอนโรงพยาบาลไปหนึ่งเดือนนะครับตรงนี้เราก็สามารถเรียกร้องได้เป็นจำนวนเงิน สามหมื่น นะครับหรือว่าถ้าเกิดเรามีรายได้จากฟรีแลนซ์อะไรต่างๆเราก็นำมาเฉลี่ยแล้วก็ตรงนี้ถือว่าเป็นค่าขาดรายได้ที่ว่าเราไม่สามารถทำงานได้ณช่วงนั้นด้วยนะครับมาในส่วนของค่าที่เราสามารถเรียกร้องได้ต่อไปก็คือค่าความเสียหายอันไม่ใช่ตัวเงินซึ่งมันเป็นภาษากฎหมายนะครับผมจะย่อยให้ก็คือเช่นว่าค่าผ่าตัดใส่เหล็กนะครับอ่าเมื่อเราผ่าตัดใส่เหล็กเวลาเราขาหักเนี่ยมันจะเวลาถึงฤดูหนาวนะครับมันจะมีอากาศเย็นมากเย็นเข้ากระดูกอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าค่าเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินค่าที่ว่าเราได้รับบาดเจ็บที่มือไม่สามารถกำมือได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเพราะเส้นเอ็นเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าค่าเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินนะครับก็สามารถเรียกร้องได้นะครับรวมถึงว่าถ้าเกิดเราต้องทำอวัยวะเทียมอะไรต่างๆตรงนี้เราก็สามารถเรียกร้องได้เช่นกันนะครับมาในส่วนของค่าต่อไปก็คือค่ารักษาพยาบาลในอนาคต มีด้วยเหรอ ค่ารักษาพยาบาลในอนาคตนะครับเช่นว่านะครับเรานะครับขาหักอีกแล้วขาหักผ่าตัดใส่เหล็กนะครับอย่าลืมนะครับว่าเหล็กดังกล่าวเราต้องนำออกนะครับนำออกซึ่งมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเช่นเดียวกันนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลรัฐนะครับเราเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับเราก็อาจจะไปขอราคาประเมินมาคร่าวๆว่าการผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่เอาเหล็กออกเนี่ยมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ผมต้องนอนโรงพยาบาลประมาณกี่วันให้เขาทำแบบราคาประเมินมาให้ตรงนี้เราก็สามารถไปเรียกร้องจากคู่กรณีได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ก็ในส่วนต่อมาค่าเสียความสามารถในการประกอบอาชีพนะครับเช่นว่าผมขาหักอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าผมเป็นนักบอลทีมชาตินะครับผมเป็นนักบอลทีมชาติผมขาหักนะครับผมไม่สามารถกลับไปเล่นฟุตบอลได้ตลอดชีวิตนะครับผมมีเบี้ยเลี้ยงอยู่เดือนหนึ่งนะครับ แปดหมื่น บาทอย่างนี้นะครับตรงนี้ผมก็สามารถเรียกร้องได้นะครับเพราะว่าผมประกอบอาชีพนักฟุตบอลสมมติว่าผม นิ้วมือขาดนิ้วโป้งนิ้วโป้งขาดผมทำอาชีพทั่วไปผมก็ยังใช้มือได้ไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่ถ้าเกิดผมเป็นนักวาดภาพนักวาดเขียนอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับนิ้วโป้งหายไปแล้วเนี่ยผมไม่สามารถจับปากกาได้นะครับผมก็เสียความสามารถตรงนี้ไปผมจะสามารถเรียกร้องได้สูงนิดนึงนะครับทางนี้นะครับตรงนี้มันก็ อิงกับอาชีพนั้นๆของเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราสูญเสีย นิ้วก้อยไปนิดนิดเดียวนะครับเราจะมาเรียกเป็นล้านๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่เหมือนผมบอกถ้าเกิดเป็นนักวาดภาพนะครับสูญเสียนิ้วโป้งไปบางทีเราอาจจะเรียกได้เป็นล้านๆเลยนะครับผมในส่วนของต่อมานะครับถ้าเกิดวันที่เราไปเกิดอุบัติเหตุเราขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วรถมอเตอร์ไซค์เราได้รับความเสียหายด้วยเราก็สามารถได้ค่าซ่อมนะครับเราไม่จำเป็นต้องซ่อมอู่เรายังสามารถนำไปซ่อมศูนย์ได้เช่นเดียวกันแต่อย่าลืมเหมือนที่ผมบอกว่าบางกรณีเราต้องสำรองจ่ายมาก่อนแล้วนำใบเสร็จมาเบิกจากคู่กรณีนะครับซึ่งถ้าเกิดมีใบเสร็จนะครับส่วนใหญ่ทางบริษัทประกันเขาก็จะไม่บ่ายเบี่ยงหรอกครับอ่า ทีนี้ในส่วนของค่าต่อมาค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถเช่นว่าผมใช้รถมอเตอร์ไซค์ของผมนะครับขับวิ่งแกร็บวิ่งฟู้ดแพนด้าอาหารอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับผมประสบอุบัติเหตุนะครับตัวของผมเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บมากเท่าไหร่แต่รถผมนะครับเสียหายอย่างมากเลยจอดซ่อมเป็นเวลาหนึ่งเดือนอย่างนี้นะครับผมก็สามารถเรียกค่าเสียหายจากการที่ผมไม่ได้ใช้รถเนี่ยผมอาจจะไปเช่ารถคนอื่นมาอะไรต่างๆหรือว่าผมไม่ได้ใช้รถหารายได้เลยตรงนั้นเนี่ยผมก็สามารถเรียกร้องจากรายได้ที่ผมเคยได้รับตรงนั้นนะครับผมก็สามารถเรียกร้องได้เช่นเดียวกันแล้วถ้าเกิดเป็นกรณีเสียชีวิตอันนี้ผมแถมให้นะครับเราสามารถเรียกร้องค่าปลงศพค่าจัดงานศพได้นะครับเรียกร้องค่าขาดไร้อุปการะที่ว่าลูกเมียนะครับสูญเสียเราไปไม่มีรายได้เข้ามาเขาเป็นเสาหลักอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับอ่าในเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับและทีนี้นะครับที่ผมทิ้งไว้เมื่อกี้ว่าในส่วนของค่าทำขวัญนะครับเรียกร้องได้หรือไม่นะครับเพราะน้องคนนี้ก็สอบถามมาค่าทำขวัญนะครับเรียกร้องจากบริษัท ประกันภัยหรือว่าพรบไม่ได้นะครับไม่สามารถเรียกร้องค่าทำขวัญจากบริษัทประกันภัยหรือพรบได้แต่นะครับ แต่ท่านสามารถเรียกร้องจากคู่กรณีได้ในกรณีที่ว่าเขาสมัครใจจ่ายค่าทำขวัญให้กับท่านนะครับซึ่งหลายๆคนหลายๆเคสที่ผมเจอมานะครับทางคู่กรณีก็ยินดีจ่ายนอกเหนือให้นะครับอ่านอกจากที่บริษัทประกันจ่ายมาแล้วสมมติว่าเรียกร้องกันจบที่บริษัทประกันอ่าสองแสนห้าอ่าทางคู่กรณีอาจจะจ่ายเพิ่มมาอีกสักหมื่นสองหมื่นอย่างนี้ครับอ่าเพื่ออาจจะเรียกว่าเป็นค่าทำขวัญหรือว่าเรียกว่าเป็นค่าที่ว่าไม่ให้เราไปติดใจเรียกร้องเอาความอีกเพิ่มเติมนะครับเพราะถ้าเกิดคู่กรณีไม่ให้เราบ้างเลยเนี่ยในทางความเป็นจริงเราก็รู้สึกตะกิดตะขวงใจถูกต้องใช่ไหมครับว่าเอ้ย เกิดรถชนทั้งทีเกิดรถชนทั้งทีเนี่ยจะให้บริษัทประกันภัยรับผิดชอบคนเดียวเนี่ยมันยังไงยังไงอยู่แต่ถ้าเกิดนะครับเราบอกเขาว่าเราขอค่าทำขวัญอีกเพิ่มอีกสักหมื่นได้ไหมพี่คนขับอ่าถ้าเกิดเขาให้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคำแถลงให้ว่าไม่ติดใจเอาความในชั้นศาลเวลาขึ้นศาลพี่ก็จะได้อุ่นใจได้ว่าพี่ไม่ติดคุกแน่นอนอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดพี่ไม่ให้เนี่ยผมอาจจะไปแถลงติดใจก็ได้นะผมอาจจะไปแวะไปที่ศาลสักครั้งสองครั้งเวลาศาลนัดอย่างเงี้ยคู่กรณีก็จะเสียวสันหลังเล่นนะครับแต่ว่าพอไปถึงศาลนะครับ ท่านก็ไม่สามารถเรียกร้องค่าทำขวัญในชั้นศาลได้อีกเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่ากฎหมายมันไม่มีกำหนดเอาไว้นะครับในส่วนของค่าทำขวัญนะครับค่าทำขวัญมันก็เลย ปลีกย่อยออกมาเป็น แปดเก้า อย่างเหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับอ่าเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายอย่างอื่นค่าขาดประโยชน์ค่าเสียความสามารถในการประกอบอาชีพค่ารักษา พยาบาลในอนาคตค่าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเกิดเมื่อกี้นะครับท่านได้จดไว้ทั้งหมดรับรองว่าท่านสามารถเรียกร้องจากคู่กรณีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนแต่ใครจะเรียกร้องได้เท่าไหร่เนี่ยครับผมไม่สามารถตอบได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละอาชีพแต่ละลักษณะการบาดเจ็บเนี่ยไม่สามารถเรียกร้องได้เท่ากันนะครับผมอ่าใครเคยมีปัญหาประสบเหตุแล้วก็ไม่สามารถเรียกร้องจากประกันคู่กรณีได้ประกันไม่ยอมจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนคุยกันนะครับใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณสักนิดนึงก็ยังดีนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ช่องทนายปวีณแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ